สวัสดีค่ะ วันนี้เส้นทางบันเทิงนะคะ อยู่กับชิงชิงคริษฐาค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ชิงไม่ได้อยู่ที่ทุ่งทานตะวันนะคะ แต่ชิงอยู่ที่นิทรรศการ Sunflower Dream ค่ะ นิทรรศการ Sunflower Dream นะคะ เป็นโซนนิทรรศการเปิดใหม่อยู่ที่บ้านเพื่อนคาเฟ่จรัญสามสิบหก บอกเลยว่าสายถ่ายรูปสายคาเฟ่สายคอนเทนต์เนี่ยห้ามพลาดเลย เขามีมุมให้ถ่ายรูปเพียบ และนี่นะคะนี่ ชิงทำการบ้านมาค่ะ ใส่ชุดทานตะวันพร้อมกับนี่ดอกทานตะวันเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวชิงจะพาไปซอกแซกค่ะว่าเรามีมุมถ่ายรูปรูปไหนบ้างนะคะ ที่จะสวยๆเก๋ๆไปกันเลยค่ะ สายถ่ายรูปเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าทุกอย่างเขามีไว้ให้หมดแล้ว เราแค่ใส่ inner เข้าไปเท่านั้นนะคะ
ถ้าให้ทำเองอย่างนี้ได้ไหม
อาจจะต้องใช้เวลา นิดนึงไม่นิดอาจจะเยอะอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย มุมแรกได้แล้ว มีอีกนี่ มี prop ไว้ให้ แบบนี้ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นกระจกบานใหญ่ให้ ซึ่งเขาก็จะมีติด keep growing you're blooming นะคะ เราก็สามารถแบบเออเอามือถือมาแกล้งๆแอบแอบถ่าย ประมาณนี้ เฮ้ย อยู่ในสวนทุ่งทานตะวัน เป็นเจ้าหญิง จริงๆใส่ชุดขาวๆกระโปรงขาวๆมาแล้วก็แบบมากุยกรายข้างหน้าก็ได้นะคะ ซึ่งโซนนี้นะคะจะเปิดถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลย ฉะนั้นทุกคนเนี่ยรีบปักหมุดแล้วก็รีบมาเลยค่ะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะก็จะมีอีกหลากหลายโซนเลย แต่ว่าวันนี้ชิงขอเลือกทำ ดี ไอ วาย Sunflower Dream นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการปั๊มรูปทานตะวันนะคะ ลงไปในเสื้อนะคะ จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะชิงก็อุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชิงจะ ดี ไอ วาย เสื้อเป็นแบบไหนค่ะ เฮ้ ตื่นเต้น เริ่มละ ว้าว ตื่นเต้น คะแนนศิลปะชิงก็เต็มสิบก็ให้ ศูนย์จุดห้า เอ้ยหยอก ชิ้นแรกพร้อมปั๊ม ห้า สี่ สาม สอง ปั๊มแล้วนะ เอาจริงนะ อ่า แปะลงไปแล้วทุกคน อ่า หุยสวยมาก หุยทำเป็นเล่น เราเลือกเอาอันนี้ดีกว่า ขอเปลี่ยนค่ะ ลายนี้แทนละกัน นี่ใช้เป็นแบบวิธี marble หินอ่อน หนึ่ง สอง สามโป๊ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยมันสวย และอันนี้คือข้างหลัง โอ้โห ไม่ธรรมดา ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำศิลปะโชว์ศิลปะของเรานะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ